ขอเจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชน พุทธศาสนิกชนคนไทยทุกท่าน ในสถานการณ์ขณะนี้ ทั่วโลกเกิดวิกฤต วิกฤตโรคระบาด วิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตพลังงาน วิกฤตอาหาร ในขณะที่ทั่วโลกกำลังประสบ วิกฤตต่างๆ ก็ยังมีประเทศที่เป็นชาวพุทธเหมือนกับประเทศไทย ที่เรียกว่าพุทธสายเถรวาท พุทธสายเถรวาทนั้นจะมีประเทศไทย พม่า ลังกา ลาว กัมพูชา ห้าประเทศนี้นับถือพุทธศาสนาสายเถรวาทที่ยังเคร่งครัดอยู่ ในห้าประเทศนั้นตอนนี้สองประเทศที่กำลังวิกฤต นะก็ประเทศลาว และก็ประเทศศรีลังกา ประเทศลาวนั้นวิกฤตเรื่องพลังงานโดยเฉพาะน้ำมัน แต่ก็ยังไม่ถึงทางตัน นะเศรษฐกิจก็ยังพอ ถูถ่ายไปได้ แต่ประเทศที่กำลังวิกฤตหนักก็คือประเทศศรีลังกา นะเป็นประเทศชาวพุทธเหมือนกับประเทศไทยพุทธสายเถรวาท ระหว่างไทยกับศรีลังกานั้นมีความเชื่อมโยงกัน โดยเฉพาะยามที่พระพุทธศาสนาในประเทศไทยอ่อนแอ ก็ไปศึกษา เอาความรู้พระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาจากลังกามาสู่เมืองไทย ในยามที่ศรีลังกาอ่อนแอ ก็พระสงฆ์ไทยไปเผยแผ่พุทธศาสนาที่ประเทศศรีลังกา จนตั้งเป็น ลังกาสยามวงศ์ นะซึ่งก็เรียกว่ามีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ในประเทศ พุทธเถรวาทด้วยกัน เมื่อญาติโยมสาธุชนไปไหว้พระที่ลังกา นะก็เจอคนลังกาก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเราเป็นชาวพุทธเหมือนกัน นะเราเป็นชาวพุทธด้วยกันเราเป็นชาวพุทธเหมือนกันเพราะฉะนั้นมีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะในยามทุกข์ยามยากโดยเฉพาะในยามนี้ประเทศศรีลังกาเจอวิกฤตหนัก วิกฤตเศรษฐกิจนะวิกฤตโรคระบาดนี่ก็เหมือนประเทศไทยเจอโควิดเหมือนกัน ต่อมาก็เจอวิกฤตเศรษฐกิจซึ่งหนักหนาสากันโดยเฉพาะพลังงานด้านพลังงานน้ำมันก็ไม่มีจะให้ประชาชนใช้ นอกจากน้ำมันแล้วนะข้าวปลาอาหารยารักษาโรคต่างๆก็เรียกว่าวิกฤตหนัก จนกระทั่ง รัฐมนตรีท่านประธานาธิบดีได้ประกาศ ออกมาว่าประเทศของเราถึงการที่เศรษฐกิจล่มแล้ว นะเรียกว่าทุกอย่างเนี่ยหมดสภาพ นะต้องขอความช่วยเหลือจาก ไอ เอ็ม เอฟ เป็นการด่วน ซึ่งตอนนี้ ในคราวที่เกิดวิกฤตจะเป็นวิกฤต สึนามิที่ภาคใต้ก็ดี หรือจะเป็นวิกฤตนากิสที่พม่าที่บังกลาเทศก็ดี นะทางคณะสงฆ์ไทย โดยเฉพาะวัดพระรามเก้าวัดจากแดงนะหรือวัดมหาธาตุในการก่อนๆก็เคยบอกบุญให้ศรัทธาญาติโยมเปิดโอกาสให้ศรัทธาญาติโยมคนไทยได้มีโอกาสนะได้สละปัจจัยสี่ตามความสามารถของตนเองเพื่อไปร่วมบุญร่วมกุศลช่วยเหลือเกื้อกูลในข่าวทุกข์ข่าวยากโดยเฉพาะคราวนี้ ประเทศศรีลังกาขาดแคลนหนักยารักษาโรค ขาดแคลนหนักเรื่องพลังงานแต่สิ่งที่เราจะช่วยได้ก็พวก ยา อาหารแห้งนะหรือเครื่องใช้ของสอยบางสิ่งบางอย่างนะเท่าที่จำเป็นเท่าที่เราพอมีพอหาได้ นะส่วนนอกนั้นก็ต้องฟื้นฟูไปตามการตามเวลาเพราะฉะนั้นในช่วงโอกาสนี้จึงอยากจะเชิญชวนญาติโยมสาธุชน นะที่เป็นชาวพุทธด้วยกันเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนา ได้มีความกรุณา นะเราตั้งจิตเมตตาแล้วเราก็มีกรุณาสงสาร นะเมื่อเพื่อน ร่วมโลกได้เกิดภัยพิบัติได้เกิดทุกข์เกิดยากเกิดข้าวยากหมากแพงเพราะฉะนั้นเราจะช่วยอะไรได้บ้างในขณะนี้นะทางที่จะช่วยเหลือได้หนึ่งยารักษาโรคนะสองข้าวปลาอาหารแห้ง แล้วก็สามนะปัจจัยตามสมควร นะส่วน เสื้อผ้านั้นก็ลังกากับไทยจะแต่งตัวไม่เหมือนกันก็ไม่จำเป็นต้องเอามาบริจาคนะแต่ยาเนี่ยทั่วโลกใช้ได้เหมือนกันหมด อาหารใช้ได้เหมือนกันหมด หรือปัจจัยก็ไปแลกเปลี่ยนใช้ได้เหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นจึงอยากจะเชิญชวนญาติโยมสาธุชน ช่วยกันนะบริจาคปัจจัยตามสมควร นะเพื่อไปช่วยเหลือเพื่อน ชาวศรีลังกา นะที่เป็นประเทศพุทธเถรวาทเหมือนกับประเทศไทยในคราวที่เจอภัยพิบัติในครั้งนี้ นะโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากประเทศศรีลังกา การศึกษาภาษาบาลี นะโดยเฉพาะคณะสงฆ์ได้ใช้สื่อภาษาบาลีตั้งแต่ปริญญาหนึ่งถึงปริญญาเก้าจะเป็นคัมภีร์ธรรมบทอรรถกถาก็ดี นะคัมภีร์ วิสุทธิมรรคก็ดีสมันตปาสาธิกาก็ดีนะหรือคัมภีร์อภิธรรมมัทธวิภาวินีฎีกาก็ดี หนังสือเหล่านี้ที่คณะสงฆ์ไทยใช้เรียนเป็นหลักสูตรบาลี หนังสือเหล่านั้นก็นำมาจากประเทศศรีลังกา โดยศรีลังกาได้รักษาสืบทอดเอาไว้เราก็แปลออกจากภาษาบาลีภาษา บาลีจากอักษรสิงหลมาเป็นบาลีอักษรไทยแล้วก็แปลจากบาลีไทยเป็นภาษาไทย เพราะฉะนั้น ในคราวที่ประเทศไทย ยังไม่มีหนังสือตำรับตำราครบถ้วน ด้านพระพุทธศาสนาก็อาศัยศรีลังกานี่แหละนะในการที่จะแปลคัมภีร์แล้วก็ให้พระสงฆ์ได้เรียนตั้งแต่ปริยัติธรรมหนึ่งถึงปริยัติธรรมเก้าประโยค เพราะฉะนั้นประเทศศรีลังกาก็มีบุญคุณต่อประเทศไทยในเรื่องของการศึกษาด้านภาษาบาลีตั้งแต่ธรรมบทอรรถกถาจนถึงคัมภีร์วิสุทธิมรรค และวิสุทธิมรรคเนี่ยพูดแล้วทุกคนที่ปฏิบัติธรรมก็จะรู้จักคัมภีร์วิสุทธิมรรค ก็มีการแต่งมีการรจนาที่ประเทศศรีลังกาโดยเฉพาะพระศรีลังกาที่ทรงจำพระไตรปิฎกเข้าใจพุทธประสงค์ย่อสรุปเนื้อหาจากพระไตรปิฎกออกมานะเป็นคัมภีร์วิสุทธิมรรคนะหรือย่อศีลสมาธิปัญญานะให้เห็นอย่างชัดเจนนั่นเองเพราะฉะนั้นในเรื่องของการศึกษาเราก็อาศัยตำรับตำราทางประเทศศรีลังกา เพราะฉะนั้นระหว่างไทยศรีลังกาจะช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน นะในบางโอกาสเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เป็นโอกาสดีที่ชาวไทยชาวไทยก็เจอวิกฤตเหมือนกันวิกฤตโรคระบาดวิกฤตเศรษฐกิจแต่วิกฤตเศรษฐกิจของไทยนั้นก็เรียกว่าก็ย่ำแย่พอสมควรแต่ยังพอมีน้ำมันให้ใช้ยังมีอาหารให้บริโภคอย่างสมบูรณ์แต่ของมันแพงเท่านั้นเองแต่ของลังกาเนี่ยถึงมีเงินก็ไม่สามารถจะซื้อได้ น้ำมันก็หาไม่มี ยาก็หาไม่มีถึงจะมีปัจจัยก็หาซื้อไม่ได้นะเพราะฉะนั้นตอนนี้จึงเป็นโอกาสดีที่ชาวพุทธเรา จะช่วยกันร่วมแรงร่วมใจ หาหยูกหายา ข้าวสารอาหารแห้งนะหรือของใช้จำเป็นหรือจตุปัจจัยรวบรวมกันแล้วก็จัดส่งนะโดยเฉพาะทาง วัดจักแดง นะซึ่งอยู่ที่สมุทรปราการ ก็จะร่วมอีกเป็นแรงหนึ่งในการที่จะเชิญชวนญาติโยมสาธุชน ชาวรีไซเคิลนะชาวรักสิ่งแวดล้อมทั้งหลายนะได้ช่วยกัน สละทรัพย์เพียงเล็กน้อยเท่าที่เราสามารถเพื่อช่วยเหลือประเทศศรีลังกาที่ประสบภัยพิบัติเศรษฐกิจล่มในครั้งนี้นะเพื่อให้ มีโอกาสนะได้กลับมาฟื้นฟูประเทศได้มีกำลังใจถึงสิ่งที่เราจะให้เป็นเพียงเล็กน้อยแต่เป็นกำลังใจที่มอบไปกับสิ่งของ สิ่งของจะน้อยแต่กำลังใจนี้เต็มเปี่ยมเรียกว่าอย่างน้อยๆมีน้ำสักแก้ว นะมีขนมสักชิ้นนะไปหยิบยื่นให้ยามที่เขาทุกข์ยากลำบากนะก็ไม่สามารถช่วยได้ทั้งประเทศแต่อย่างน้อยๆก็มี ของสักอย่างหนึ่ง ของจากประเทศชาวพุทธด้วยกันส่งเข้ามาช่วยเหลือก็หวังว่า ของที่ไปช่วยอาจจะไม่ได้มากแต่กำลังใจนั้นเต็มที่จึงอยากจะเชิญชวนชาวพุทธทุกท่าน นะได้ มีโอกาสเปิดโอกาสแล้วทานกุศล ในครั้งนี้สงเคราะห์เรียกว่ากาลทานะ ทานที่ถูกกาลถูกเวลาเพื่อช่วยเหลือมวลมนุษยชาติให้เขามีชีวิตอยู่รอดต่อไป แล้วหลังจากนั้นก็จะเจริญด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญาในโอกาสต่อไปในโอกาสนี้จึงขอเรียนเชิญเจริญพรทุกท่านได้ร่วมแรงร่วมใจกันสละจตุปัจจัยไทยธรรมโดยเฉพาะหยูกยาที่จำเป็นข้าวสารอาหารแห้งที่จำเป็นและปัจจัยตามกำลังศรัทธาของทุกท่านและขอบุญกุศลนี้ที่ท่าน บริจาคช่วยเหลือ จงย้อนกลับมา ถึงทุกท่านให้สู้ ภัยวิกฤตเศรษฐกิจสู้ภัยโรคระบาดที่กำลังรุมเร้าอยู่ทั่วโลกนี้ ให้ระงับดับหายไปโดยเร็วพลันและขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีจิตใจเข้มแข็งมีปัจจัยสี่ที่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร